สองเครื่องด้วยกันมาให้บริการนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ นะครับซึ่งตอนนี้ด้านในยังแออัดอยู่ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะ เรียก นะครับ นะครับได้มาคอยให้กำลังใจและ185นะครับ บริการด้านในนะครับ นะครับท่านใดหรือทางนายอำเภอท่าม่วงของเรานะครับก็ มาตรวจเยี่ยมนะครับ231 232 233 234และ235อีก5ท่านครับเชิญครับ
มีประชาชน นะฮะถึงแม้จะเป็นการฉีดเข็มสองนะครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ ลำดับคิวการเข้ารับบริการของเราถึงลำดับคิวที่235อยู่นะครับ
นี่ก็สบายใจแล้ว ได้วัคซีนแล้วสบายใจได้หน่อยแล้ว
นะครับจำนวน200ท่านด้วยกันนะครับที่จะเข้ารับนะครับบริการ walk in นะครับที่ศาลาประชาคมแห่งนี้
วันนี้จะไม่มี walk in นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าที่นี่จะไม่มี walk in ตลอดครับ ตอนนี้นะครับท่านนายอำเภอธนสุขมาแล้วนะครับแล้วก็ นายอำเภอท่าม่วงนะครับแล้วก็นายกวิสุทธิ์นะนายกเทศมนตรีตำบลวังศาลานะครับแล้วก็ ท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับรวมถึงผู้บริหารทุกคนนะฮะเป็นเทศบาลที่ น่ารักมากนะครับเพราะว่า ฉีดวัคซีนก็ฉีดวัคซีนบ่อยมากนะฮะแล้วก็ทุกครั้งที่มีการฉีดวัคซีนมีประชาชน
36 237 238 239และ240นะครับอีก5ท่านครับเรียนเชิญเข้ารับบริการด้านในนะครับ236 237 238 239และ240นะครับ5ท่านครับ
ในงาน นายกก็สามารถ ในการที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
ซึ่งตอนนี้ ลำดับคิวการเข้า ท่านครับเรียนเชิญด้านในนะครับ
เราจะผลิตภูมิต้านทานออกมาได้มากในเวลาที่จำกัด ถ้าเป็นภูมิต้านทานที่สร้างในธรรมชาติมันจะช้า และประสิทธิภาพไม่สูง ทีนี้การที่ใส่วัคซีนเข้าไปเหมือนกับให้ร่างกายมันจำได้ว่าตัวเนี้ย
นะครับ 241 242 243 244 และ 245 นะครับ
สบายใจครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมใส่หน้ากากนะครับ ประมาทไม่ได้หน้ากากต้องใส่ เพราะว่าพวกนี้มันไวรัสมันไว เป็นไงครับ ชิวๆสบายๆ รอนี่กลับบ้านแล้วใกล้แล้ว มีอาการก็ทานพารานะครับ ถ้ามีอาการก็ทานพารา บ้าง
ครับเรียนเชิญด้านในนะครับ 246 247 248 249 นะครับที่ท่านต้องถือด้วยนะครับคือ ใบนัดนะครับพร้อมสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ครับเรียนเชิญท่านผู้ชมครับ